คำเตือน เนื้อหานี้เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมจริง นำเสนอเพื่อการศึกษาและทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ ในคืนอันเงียบสงบของเดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บนเนินเขาเบเนดิกแคนยอนในลอสแองเจลิส บ้านหลังหรูหราของดาราหนังสาว sharon tate กำลังจะกลายเป็นฉากของเหตุการณ์ที่เปลี่ยนสังคมอเมริกาไปตลอดกาล ชายหนุ่มผมยาวชื่อ charles manson ไม่ได้ทำร้ายใครด้วยมือตัวเอง แต่เขาสามารถชักจูง คนหนุ่มสาวที่หลงทาง ให้ทำสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะทำได้ ด้วยเทคนิคการจิตบำบัดที่บิดเบี้ยว ในสองคืนติดต่อกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผู้บริสุทธิ์ เจ็ด คนเสียชีวิต รวมถึง sharon tate ที่ตั้งครรภ์แปดเดือน เจเซบริง นักเสริมผมดัง และอาบิเกลโฟเกอร์ ทายาทครอบครัวกาแฟ สิ่งที่น่าศึกษากว่าเหตุการณ์ คือวิธีที่แมนสันสามารถควบคุมจิตใจ กลุ่มคนหนุ่มสาวให้กลายเป็นครอบครัวที่เชื่อฟังเขาอย่างสิ้นเชิง เขาใช้ยาเสพติด ดนตรี และคำสอนที่ผสมปรัชญาหลายแนวคิด แมนสันเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะจุดชนวนการเปลี่ยนแปลงสังคมที่เขาเรียกว่า helter skelter และเขาจะมีบทบาทในโลกใหม่นั้น วันนี้เราจะศึกษาจิตวิทยาของผู้นำลัทธิ วิธีการล้างสมอง และบทเรียนสำคัญที่สังคมได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก charles manson การศึกษาจิตวิทยา ชาลส์มิเลสแมนสัน เกิดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ในโอไฮโอ ในครอบครัวที่ไม่มั่นคง แม่ของเขา แคทรีน แมคดอกส์ เป็นวัยรุ่นที่มีปัญหา การดื่ม และพฤติกรรมเสี่ยง เขาไม่เคยได้รู้จักพ่อที่แท้จริง และใช้ชีวิตวัยเด็กในสถานสงเคราะห์และบ้านญาติที่ไม่สามารถดูแลได้อย่างเหมาะสม ตั้งแต่เด็กเขาแสดงพฤติกรรมที่น่าเป็นห่วง การขาดความอบอุ่นและความมั่นคงในครอบครัวส่งผลต่อพัฒนาการทางจิตใจของเขาอย่างมีนัยสำคัญ ตามการศึกษาทางจิตวิทยา อายุ สิบสาม ปี เขาถูกส่งไปโรงเรียนปฏิรูปสำหรับเด็กที่มีปัญหา ที่นั่นเขาประสบกับประสบการณ์ที่ไม่เหมาะสมจากผู้ใหญ่และเด็กคนอื่น ประสบการณ์เหล่านี้สร้างความเกลียดชังต่อสังคมและระบบที่ลึกซึ้ง และมีผลต่อการพัฒนาบุคลิกภาพในทิศทางที่เป็นอันตราย เมื่อโตขึ้น แมนสันกลายเป็นนักต้มตุ๋นที่ชำนาญ เขาศึกษาเทคนิคการจูงใจและการโน้มน้าวใจจากแหล่งต่างๆ รวมถึงหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยา ในระบบราชทัณฑ์เขาได้เรียนรู้เทคนิคการจิตบำบัด และการควบคุมจิตใจจากแหล่งต่างๆ รวมถึงเดลคาเนกีและแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาตน การก่อตั้งกลุ่ม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แมนสันได้รับการปล่อยตัว ในช่วงที่เรียกว่า Summer of Love ในซานฟรานซิสโก เขาย้ายไปอยู่ในย่านเฮดแอชเบอรีที่เต็มไปด้วยคนหนุ่มสาวที่ค้นหาความหมายของชีวิต เขาเริ่มรวบรวมผู้ติดตามโดยใช้ยาเสพติดเป็นเครื่องมือในการสร้างความผูกพัน เขาให้ยาแก่หญิงสาวที่หลงทาง และใช้เทคนิคการจิตบำบัดที่บิดเบี้ยว แมรี่บรันเนอร์ นักศึกษามหาวิทยาลัย เป็นผู้ติดตามคนแรก เธอหลงเสน่ห์การพูดจาของแมนสัน และยอมให้เขาเข้ามาในชีวิตอย่างสิ้นเชิง จากนั้น susan atkins วัย สิบแปด ปีที่มีปัญหาในครอบครัว patricia krenwinkel ที่ขาดความมั่นใจ และลีเนต สควีกี้ฟรอม จากครอบครัวชั้นกลาง ทยอยเข้าร่วม การที่เขาสามารถดึงดูดคนจากหลากหลายภูมิหลัง แสดงให้เห็นทักษะในการจูงใจที่สูง และความเข้าใจจิตวิทยามนุษย์ ระบบความเชื่อ แมนสันสร้างระบบความเชื่อที่ผสมผสานระหว่างศาสนาต่างๆ ปรัชญาตะวันออก และแนวคิดเรื่องวิวัฒนาการทางสังคม เขาบอกลูกน้องว่าเขามีพลังพิเศษ เขาเทศนาเรื่อง helter skelter การเปลี่ยนแปลงสังคมครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มคนต่างๆ และความจำเป็นที่พวกเขาต้องเตรียมพร้อม เขาใช้เพลงของ The Beatles อัลบั้ม White Album มาตีความเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมา เพลง helter skelter กลายเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม ยาเสพติด โดยเฉพาะ แอล เอส ดี เป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุม แมนสันให้สมาชิกใช้ยาเป็นประจำ จนพวกเขาสูญเสียการรับรู้ความเป็นจริง การใช้ยาอย่างต่อเนื่องทำให้สมาชิกพึ่งพาเขาในการตัดสินใจ และยอมรับความคิดของเขาเป็นความจริงเพียงอย่างเดียว ชีวิตที่ฟาร์ม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มย้ายไปอยู่ที่ spahn ranch ฟาร์มม้าเก่า ในแซนกาเบรียล ใกล้ฮอลลีวูด เจ้าของฟาร์ม จอร์จสปอน ชายแก่ที่มีปัญหาทางสายตา สมาชิกหญิงของกลุ่มดูแลเอาใจใส่ชายแก่เพื่อแลกกับที่พักอาศัย วิธีการนี้แสดงให้เห็นความชำนาญในการใช้ประโยชน์ ที่นั่นกลุ่มขยายใหญ่ขึ้น รวมทั้งชาลส์ tex watson ชายหนุ่มจากเท็กซัส ที่จะกลายเป็นบุคคลสำคัญในเหตุการณ์ต่อมา เลสลี่ แวนเฮาเทน หญิงสาวจากครอบครัวดี ก็เข้าร่วมกลุ่ม แสดงให้เห็นว่าการล้างสมองสามารถกระทบคนจากทุกภูมิหลัง ชีวิตในฟาร์มเต็มไปด้วยยา กิจกรรมกลุ่ม และการล้างสมองตลอดเวลา แมนสันสอนว่าครอบครัวธรรมดาเป็นสิ่งที่ล้าสมัย ครอบครัวที่แท้จริงคือกลุ่มของเขา เขาใช้ระบบรางวัลและการลงโทษ ควบคุมสมาชิกที่ไม่เชื่อฟัง และสร้างกฎเกณฑ์เข้มงวด ห้ามออกจากฟาร์ม โดยไม่ได้รับอนุญาต เส้นทางสู่เหตุการณ์ ต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ความฝันของแมนสันในการเป็นนักดนตรีมืออาชีพไม่เป็นจริง เขาไปหาแทร์รี่เมลเชอร์ ผู้ผลิตเพลงที่เคยให้ความหวังในการทำเพลง เมลเชอร์ปฏิเสธเขาอย่างเด็ดขาดหลังจากฟังเพลงของแมนสันที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม การปฏิเสธนี้ทำให้เขารู้สึกถูกหักหลัง เขาเริ่มพูดถึงการต้องจุดชนวนการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง เพราะมันไม่เกิดขึ้นตามที่คาดหวัง เขาต้องการให้เกิดเหตุการณ์ที่จะกระตุ้นสังคม วันที่ แปด สิงหาคม เขาสั่งให้วอตสัน แอดคินส์ krenwinkel และคาซาเบียน ไปยัง หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ cielo drive ที่เคยเป็นบ้านของเมลเชอร์ แต่ตอนนั้น sharon tate เช่าอยู่ คำสั่งของเขาคือการสร้างเหตุการณ์ที่จะทำให้ผู้คนตื่นตระหนก และเกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมตามที่เขาต้องการ คืนแห่งเหตุการณ์สำคัญ คืนวันที่ แปดถึงเก้า สิงหาคม หนึ่งเก้าหกเก้า สี่ คนจากครอบครัวแมนสันเข้าไปในบ้านของ sharon tate ตามคำสั่งของผู้นำที่ต้องการจุดชนวนการเปลี่ยนแปลงสังคม sharon tate ตั้งครรภ์แปดเดือนกำลังรอสามีโรแมนโพลันสกี้กลับจากงานถ่ายทำที่ลอนดอน ในบ้านมีเจเซบริง นักเสริมผมดัง แอบิเกลโฟเจอร์ทายาทเงินกาแฟ และวอยเทคฟรายคอสกี้แฟนของเธอ วอตสันเข้าไปในบริเวณบ้าน พบสตีเวนแพเรนต์วัย สิบแปด ปี กำลังขับรถออก หลังจากไปหาผู้ดูแลบ้าน เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นด้วยการใช้ความรุนแรง ภายในบ้าน เหตุการณ์ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เจเซบริง พยายามต่อสู้เพื่อปกป้องคนอื่น แต่ไม่สามารถต้านทานได้ แอบิเกลโฟเจอร์ พยายามหลบหนีออกจากบ้าน แต่ไม่สำเร็จ เหตุการณ์จบลงด้วยการสูญเสียชีวิตของทุกคนในบ้านหลังนั้น ข้อความที่ทิ้งไว้ ก่อนออกจากบ้าน แอดคินใช้เลือดเขียนคำว่า pig บนประตูหน้าบ้าน ตามแผนของแมนสันเพื่อสร้างความสับสนและโยนความผิดไปยังกลุ่มอื่น คืนรุ่งขึ้นวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคม เหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นที่บ้านของลีโน่และโรสแมรี่ ลาเบียนคาคู่สามีภรรยาที่ถูกเลือกแบบสุ่ม ครั้งนี้แมนสันไปด้วยตัวเอง เพื่อแสดงให้ลูกน้องเห็นวิธีการที่ถูกต้อง เขาออกแบบแผนให้ดูเหมือนการก่อการร้ายทางการเมือง ข้อความเพิ่มเติม ที่บ้านลาเบียงกา มีการเขียนข้อความเพิ่มเติม Death to Pigs Rice และ helter skelter สะกดผิด บนผนังและตู้เย็น การสะกดผิดนี้กลายเป็นหลักฐานสำคัญในการสืบสวน เพราะแสดงให้เห็นการขาดการศึกษาและความคิดที่ไม่เป็นระเบียบ ทั้งสองเหตุการณ์ส่งผลให้ผู้บริสุทธิ์ เจ็ด คนเสียชีวิต และสร้างความกลัวให้แก่ชุมชนในพื้นที่ การสืบสวนเบื้องต้น ตำรวจลอสแอนเจลิสไม่เชื่อมโยงสองเหตุการณ์เข้าด้วยกันในตอนแรก แม้จะมีรูปแบบการกระทำที่คล้ายกัน และข้อความที่เขียนไว้ ที่บ้านเทส นักสืบคิดว่าเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับยา เพราะเซบริงและไฟรคอฟสกี้มีประวัติการใช้สารเสพติด พวกเขามองข้ามหลักฐานสำคัญหลายอย่าง ขณะเดียวกัน การสืบสวนเหตุการณ์ลาเบียงกาดำเนินการโดยหน่วยงานอื่น ไม่มีการแบ่งปันข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ทำให้เสียเวลาหลายเดือน ความผิดพลาดในการสืบสวนทำให้ประชาชนในลอสแอนเจลิสรู้สึกไม่ปลอดภัย การขายอาวุธป้องกันตัวเพิ่มขึ้นอย่างมากในพื้นที่ หนังสือพิมพ์เขียนข่าวแบบคาดเดา บางเป็นว่ากลุ่มลัทธิ บางเป็นว่าแก๊งยาเสพติด ความจริงยังไม่มีใครทราบ ความผิดพลาดของระบบ ในระหว่างการสืบสวน ตำรวจจับกุมสมาชิกครอบครัวแมนสันหลายครั้ง ในข้อหาอื่น ๆ แต่ไม่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์หลัก เดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ตำรวจบุก spahn ranch ในข้อหาขโมยรถ จับกุมแมนสันและสมาชิกหลายคน แต่ปล่อยตัวภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าหากระบบทำงานได้ดีกว่า ในตอนนั้น การเชื่อมโยงข้อมูลอาจเกิดขึ้นเร็วกว่า และป้องกันเหตุการณ์เพิ่มขึ้น ทีมสืบสวนติดอยู่กับแนวคิดเดิมๆเกี่ยวกับยา และการแก้แค้นส่วนตัว ไม่คิดถึงแรงจูงใจทางลัทธิศาสนา สื่อมวลชนสร้างความกดดันต่อเจ้าหน้าที่อย่างมาก ทุกวันมีคำถามว่าทำไมคดีนี้ยังไม่คลี่คลาย ชุมชนฮอลลีวูดอยู่ในความวิตกกังวล การเปิดเผยจาก susan atkins พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า susan atkins ถูกจับในข้อหาอื่น ขณะอยู่ในคุก เธอเล่าให้เพื่อนนักโทษเวอร์จิเนียกราฮัม ฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่บ้านเทส แอดคินส์เล่าให้ฟังอย่างละเอียดว่าเธอมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ และรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำ โดยไม่แสดงความเสียใจใด ๆ กราฮัมรู้สึกตกใจและไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ แต่ตอนแรกไม่มีใครเชื่อ เพราะเรื่องราวฟังดูแปลกประหลาดเกินไป เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและพบว่าแอตคินส์เป็นสมาชิกของครอบครัวแมนสัน ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ทนายความของแอตคินส์คิดจะใช้การสารภาพนี้ต่อรองเพื่อลดโทษ แต่ในที่สุดแอตคินส์เปลี่ยนใจและปฏิเสธที่จะให้ปากคำต่อศาล การจับกุมครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อเจ้าหน้าที่มีหลักฐานชี้ไปที่ครอบครัวแมนสัน การจับกุมเป็นไปอย่างรวดเร็ว เดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ชาว tex watson ถูกจับที่เท็กซัส แมนสันถูกจับที่เดธแวลลีย์กับสมาชิกที่เหลือ เขาพยายามซ่อนตัวในห้องน้ำเมื่อได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ patricia krenwinkel ถูกจับที่แอลาแบมาขณะหลบหนี เลสลี่แวนฮาวเทนตัดสินใจยอมจำนนพร้อมกับสมาชิกคนอื่นๆ ลินดาคาซาเบียนที่เป็นคนขับรถในคืนเหตุการณ์ ตัดสินใจให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ และกลายเป็นพยานสำคัญของคดี การจับกุมครั้งนี้สร้างความโล่งใจให้แก่ประชาชนที่กังวลเรื่องความปลอดภัยมานาน แต่ความสยดสยองยังไม่จบลง ความจริงที่น่าตกใจ เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนลึกลงไป พวกเขาพบว่าครอบครัวแมนสันวางแผนจะกระทำการรุนแรงกับคนดังอื่นๆ อีกหลายคน แมนสันมีรายชื่อเป้าหมายยาวที่เขียนไว้ในสมุดบันทึก ส่วนใหญ่เป็นคนดังฮอลลีวูดที่เขารู้สึกไม่พอใจหรือปฏิเสธเขา การสืบสวนยังพบว่ามีเหตุการณ์อื่นๆ อีกที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว อย่างแกรี่ฮินแมน นักดนตรีที่เสียชีวิตก่อนหน้าที่ spahn ranch เจ้าหน้าที่พบอาวุธจำนวนมาก รวมถึงปืนที่ใช้ในเหตุการณ์ และมีดที่มีรอยเลือดติดอยู่ หลักฐานเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าแมนสันวางแผนเหตุการณ์รุนแรงอย่างต่อเนื่องหลายเดือนล่วงหน้า ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันที การศึกษาทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาและจิตแพทย์ได้รับการขอให้ประเมินสภาพจิตของแมนสันและสมาชิกกลุ่ม ผลการประเมินแสดงให้เห็นภาพที่น่าศึกษา แมนสันไม่ใช่ผู้ป่วยทางจิตแบบคลาสสิก แต่เป็น sociopath ที่มีความสามารถสูงในการจำลองอารมณ์และความรู้สึกเพื่อหลอกลวงคน ที่น่าสนใจกว่า คือวิธีที่เขาใช้เทคนิคการล้างสมองแบบระบบ เหมือนกับที่ใช้ในการฝึกอบรมทางทหาร หรือการจิตบำบัดกลุ่ม สมาชิกของเขาส่วนใหญ่ไม่ใช่ผู้ป่วยทางจิต แต่เป็นคนที่ถูกชักจูงและควบคุม จนสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจด้วยตัวเอง การศึกษานี้นำไปสู่การพัฒนาความเข้าใจเรื่องลัทธิและการล้างสมองในวงการจิตวิทยาสมัยใหม่ เทคนิคการล้างสมองที่ซับซ้อน ความน่าสนใจที่แท้จริงของ charles manson ไม่ใช่ความรุนแรงที่เขาชักจูงให้เกิด แต่เป็นความสามารถในการเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่พร้อมทำร้ายผู้อื่น เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า isolation การแยกเป้าหมายออกจากครอบครัวและเพื่อนเก่า เพื่อตัดการเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลภายนอก จากนั้นใช้ love bombing การให้ความรักและความอบอุ่นอย่างล้นหลามในช่วงแรกเพื่อให้เป้าหมายรู้สึกพิเศษ และต้องการความสัมพันธ์นี้ เมื่อเป้าหมายติดใจ เขาจะใช้ intermittent reinforcement การให้และเอาความรักแบบไม่แน่นอนทำให้เป้าหมายพยายามหาความชอบใจของเขาตลอดเวลา ยาเสพติด โดยเฉพาะ แอล เอส ดี เป็นเครื่องมือทำลายความคิด เหตุผล และสร้างความพึ่งพาทางจิตใจต่อบุคลิกของแมนสัน วิธีการสร้างกลุ่ม แมนสันศึกษา เทคนิคการโน้มน้าวใจ จากหนังสือ How to Win Friends and Influence People ของเดลคาร์เนกีและนำมาปรับใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม เขาใช้เทคนิค Mirroring การเลียนแบบ ท่าทาง คำพูด และความเชื่อของเป้าหมาย เพื่อสร้างความรู้สึกสนิทและเข้าใจกัน การสอนให้สมาชิกละทิ้งความคิดส่วนตัว และยอมรับความคิดของเขาเป็นเพียงความคิดเดียวที่ถูกต้องและมีคุณค่า ระบบลำดับชั้นในกลุ่มทำให้สมาชิกใหม่ต้องพิสูจน์ความจงรักภักดี ด้วยการทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมากขึ้นเรื่อยๆ การใช้ความสัมพันธ์ทางเพศเป็นเครื่องมือควบคุม โดยสั่งให้สมาชิกหญิงมีความสัมพันธ์กับคนที่เขาต้องการโน้มน้าวหรือควบคุม หลักฐานที่ถูกปกปิด ในระหว่างการสืบสวน เจ้าหน้าที่พบเอกสารที่แสดงให้เห็นว่าแมนสันมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่มีแนวคิดเกี่ยวกับการแบ่งแยกเชื้อชาติ เขาติดต่อกับผู้นำของกลุ่มต่างๆ ในคุก และรับอิทธิพลเรื่องการแบ่งแยกเชื้อชาติมาใช้ในการสอนสมาชิกของตน หลักฐานบางส่วนแสดงให้เห็นว่ามีบุคคลในวงการบันเทิงของฮอลลีวูดที่รู้จักแมนสันแต่เก็บเป็นความลับเพื่อป้องกันชื่อเสียง ผู้ผลิตเพลงบางคนเคยพิจารณาจะให้แมนสันบันทึกเพลง แต่ยกเลิกเมื่อพบว่าเนื้อเพลงเต็มไปด้วยข้อความที่ส่งเสริมความเกลียดชัง การที่แมนสันเลือกบ้านใน Cielo Drive ไม่ใช่เหตุบังเอิญ เขาทราบว่าเทอรี่เมลเชอร์เคยอยู่ที่นั่น และต้องการแสดงความไม่พอใจต่อการถูกปฏิเสธ ผลกระทบต่อสังคมอเมริกัน เหตุการณ์ของครอบครัวแมนสันเปลี่ยนวิธีที่ชาวอเมริกัน มองการเคลื่อนไหวของคนหนุ่มสาว และวัฒนธรรม ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหก หกสิบ ก่อนหน้านี้ การเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพถูกมองว่าเป็นสิ่งดีและต่อต้านความรุนแรง แต่เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นด้านมืดที่ซ่อนอยู่ ผู้ปกครองเริ่มกังวลเรื่องลูกหลานที่เข้าร่วมกลุ่มต่างๆ และสนใจการใช้ยาเสพติดแบบใหม่ สื่อมวลชนเริ่มตรวจสอบกลุ่มลัทธิอื่น ๆ อย่างใกล้ชิด และรายงานเรื่องการล้างสมองในกลุ่มศาสนามากขึ้น ระบบความปลอดภัยในฮอลลีวูดเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง คนมีชื่อเสียงเริ่มจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และติดตั้งระบบป้องกันที่เข้มงวด การพิพากษาและผลลัพธ์ การพิพากษาคดี ครอบครัวแมนสันเป็นหนึ่งในการพิจารณาคดีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา อัยการวินเซนต์บักลิโอซีใช้เวลา เก้า เดือนในการนำเสนอหลักฐาน charles manson patricia krenwinkel susan atkins และเลสลี่แวนเฮาเทนถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาการฆาตกรรมระดับหนึ่ง และรับโทษประหารชีวิต แต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ศาลฎีกาแคลิฟอร์เนียยกเลิกโทษประหาร ทำให้โทษเปลี่ยนเป็นจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ขอรอการพิจารณาโทษ ชาลส์ tex watson ถูกพิจารณาคดีแยกต่างหาก และได้รับโทษเช่นเดียวกัน เขาอ้างว่าได้กลับใจแล้วและเป็นคริสเตียนในคุก ลินดา คาซาเบียนได้รับการยกโทษ เพราะให้ความร่วมมือเป็นพยานสำคัญ เธอไม่ได้เข้าไปในบ้านในคืนเหตุการณ์ และปฏิเสธที่จะทำร้ายใคร มรดกทางประวัติศาสตร์ charles manson เสียชีวิต ในคุกปี สองพันสิบเจ็ด อายุ แปดสิบสาม ปี เขาไม่เคยแสดงความเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น และยืนยันจนวาระสุดท้ายว่าตนเองทำถูกต้อง สมาชิกของเขาบางคนยังคงอยู่ในคุก และขอรอการพิจารณาโทษเป็นประจำ แต่ไม่เคยได้รับอนุมัติ เพราะความรุนแรงของเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้เปลี่ยนกฎหมายเกี่ยวกับการรับผิดชอบของผู้ที่สั่งให้คนอื่นกระทำความผิด แม้จะไม่ได้ทำเอง ก็ถือว่ามีความผิดเท่าเทียมกัน การศึกษาเรื่องลัทธิและการล้างสมองพัฒนาขึ้นมากในสาขาจิตวิทยาและสังคมวิทยา เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก บทเรียนสำหรับยุคปัจจุบัน เรื่องราวของ charles manson เป็นการศึกษาที่สำคัญเกี่ยวกับอันตรายของการบูชาบุคคล และเทคนิคการจิตบำบัดที่ผิด ในยุคโซเชียลมีเดีย เทคนิคเดียวกันถูกใช้โดยผู้นำกลุ่มต่างๆ นักการเมืองบางคน และแม้กระทั่งอิทธิพลออนไลน์ที่ต้องการควบคุมผู้ติดตาม การศึกษาและการคิดอย่างมีวิจารณญาณ เป็นเครื่องมือป้องกันตัวเองจากการถูกจูงใจในทางที่ผิด และการถูกใช้ให้ทำสิ่งที่ขัดกับหลักมนุษยธรรม ความจริงที่สำคัญของคดีนี้คือ ผู้กระทำผิดไม่ใช่คนผิดปกติตั้งแต่กำเนิด แต่เป็นคนธรรมดาที่ถูกชักจูงให้เปลี่ยนแปลงโดยผู้ที่มีอิทธิพลและขาดจริยธรรม การทำความเข้าใจจิตวิทยาของการจูงใจและการล้างสมอง จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสังคมสมัยใหม่ ในการป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก